มาว่ากันด้วยเรื่องราวของแฟชั่นชุดนักเรียนไทยกันหน่อยดีกว่า
ค่ะ
เอ๊ะจู่ๆทำไมถึงกลับมาเป็นกระแสอีกครั้งนะครับเมื่อวานนี้ครับทางกระทรวงศึกษาธิการนะครับ
อืม
ก็เลยต้องออกมาพูดถึงประเด็นนี้หน่อยเพราะหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะเขาเอามาใส่แบบนี้มันจะผิดไหมคือทางท่านปลัดกระทรวงศึกษาธิการท่านบอกว่าอยากจะให้มองในมุมของความน่ารัก
ค่ะ
มองว่ามันเป็นเรื่องที่ดีที่นักท่องเที่ยวชาวจีนเขาเอาชุดนักเรียนของไทยไปใส่ แต่ท่านเองก็แอบมีความกังวลแล้วก็อยากทำความเข้าใจนะครับว่าการใส่ชุดนักเรียนแล้วก็ใส่แล้วก็ไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ
อืม
อาจจะต้องเพิ่มเรื่องของการดูความเหมาะสม
ทางด้านของคุณรัชพลศิริสาครทนายความค่ะก็ได้โพสต์ผ่านทาง Facebook พูดถึงเรื่องของความผิดหากมีผู้แต่งชุดนักเรียนเพื่อให้คนอื่นเชื่อว่าตนเป็นนักเรียนจะเจอโทษปรับไม่เกิน
อืม
1,000 บาทมองว่าในมุมของนักท่องเที่ยวเนี่ยถ้าไปดูจุดประสงค์เขาก็ไม่ได้ต้องการจะให้คนเข้าใจผิดถือว่าเป็นกระแสที่ช่วยในเรื่องของการโปรโมทการท่องเที่ยวของไทยได้อย่างดี
อา